Healthy Living by Bud on Tour อี พี หนึ่ง จริงๆ บุตรก็สอนมาหลายรอบแล้วค่ะ แต่ว่าไม่เคยทำ vlog เลย รอบเนี้ยบุตรอยากเริ่มทำละ เลยได้เป็น อี พี หนึ่ง เลยนะคะ ขอบคุณที่บุตรได้ช่วยคน หนึ่งในนักเรียนของบุตรค่ะ เป็นเจ้าของไร่ทองสมบูรณ์ พี่ตั้งหยงค่ะ วัย หกสิบ ปี ได้เข้าโปรแกรม Six Weeks Gut and Mood ปรับพฤติกรรมจากที่มีอาการมือเท้าเย็น ไม่มีเหงื่อ ตอนนี้หายแล้วค่ะ
ก็มาเข้าคอร์สเรียนกับครูบุตรครูบุตรทานได้แค่สองวัน ก็เริ่มมีความรู้สึกว่าเออตัวเองเพิ่มกำลังขึ้น มันเหมือนตื่นขึ้นมาแล้วมันหน้าตาแบบตามันใสขึ้นแบบว่าอยากจะตื่นมาทำนู่นทำนี่มีเอเนจีมากขึ้น พอทำอะไรได้สักเล็กน้อยอย่างเงี้ยแค่แบบว่าทำเหตุการณ์ปกติไม่ได้ออกกำลังกายอะไรมากค่ะก็เหงื่อมาเลยในขณะนี้ก็มีเหงื่อว่า
ขณะนี้ก็มีเหงื่อแล้ว
ใช่ขณะนี้ก็มีเหงื่อมา
สุดยอด
เช้าขึ้นก็ปั่นน้ำผักทำตัวปกติทุกอย่างแล้วบอกเอ๊ะเหงื่อมันมายังไงหลังนี่เริ่มมีตกหยดติ้งติ้งอยู่เลยประมาณนี้
ว้าว เยี่ยมเลยค่ะ
ใช่
แล้วก็ได้เชิญบุตรให้มาสอนถึงไร่เลย เพราะอยากให้พนักงานในไร่มีสุขภาพดี จริงๆ ไร่มีพนักงาน สองร้อย คนค่ะ แต่มีคนมาได้เท่านี้นะคะ ครอบครัวพี่ตั้งหยงก็มานั่งเรียนด้วยนะคะ คุณแม่วัย เจ็ดสิบสอง และน้องสาวพี่ลิลลี่ ทุกคนน่ารักมากเลย บุตรมากับครอบครัวค่ะ มาถึงก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี ให้เลือกอาหารเช้าก่อนเลยค่ะ ที่จะมาเสิร์ฟในห้องและเลือกเวลาที่ต้องการได้ค่ะ ตอนเช้าบุตรก็ทำสมาธิและฝึกโยคะในห้องค่ะ ทานอาหารที่โรงแรมเตรียมให้ที่บุตรเลือกคือมังสวิรัติค่ะ มีไข่มาเยอะมากเลย แล้วก็มีข้าวผัดบุตรก็เลยทานตามหลัก Food Combination นะคะ โดยทานผลไม้ก่อนค่ะ แล้วก็ตามด้วยผักกับไข่ค่ะ ไม่ทานข้าวผัดค่ะ เพราะว่าผิดหลัก Food Combination นะคะ พอถึงเวลาสอนผู้ร่วมก็เข้ามา บุตรเปิดด้วยโยคะหัวเราะก่อนเลยค่ะแล้วก็พาทุกคนทำกระบวนการ Manifest ที่บุตรปฏิบัติมา สิบ กว่าปีแล้วค่ะ ได้ตามหวังมาหลายเรื่องแล้วนะคะ อย่างมหัศจรรย์เลยทีเดียวก็เป็นหลักการ เอ็น แอล พี ค่ะทุกคน ปกติบุตรจะพาทำเวลาสอนเจอตัวค่ะ เพื่อให้เกิดผลลัพธ์มากที่สุดนะคะ วันนี้สิ่งที่สอนก็เป็นแบบ Customize เลยค่ะ Food Combination สำหรับแบบสามารถเลือกทานนอกบ้านได้นะคะ มีการฝึกให้เลือกอาหารเองมาให้ตรวจด้วยนะคะ ส่วนบุตรค่ะ มื้อกลางวันเนี่ยทางผู้บริหารก็พาไปทานข้าวโดยมีคนขับรถคาวบอยมารับค่ะ ก็ทานตามหลัก Food Combination ตามเคยค่ะ สั่งได้อิสระค่ะ สมมติก็สั่งส้มตำนะคะ แล้วก็ทานเป็นมังสวิรัติไปค่ะ คุณลิลลี่บอกว่าเมื่อก่อนตอนอยู่เยอรมันก็ทานตามหลัก Food Com ค่ะ แล้วเขาก็รู้สึกดีมากจริงๆ แต่ว่าเกิดเหตุก็เลยต้องหยุดทานไปค่ะ วันนี้ดีใจมากๆที่ได้กลับมาทบทวน บุตรก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ที่เจอคนที่ได้ผลลัพธ์จาก Food Combination อีกคนแล้ว เย้ แล้วเราก็มีสอนทำเมนูคิมบับโดยเชฟจากเกริกค่ะ ทำให้เข้าใจการเลือกส่วนผสมให้ดีต่อสุขภาพ แล้วก็อร่อยด้วย สูตรนี้เป็นสูตรที่เราไม่ได้เติมน้ำมันในคิมบับนะคะ ต่างจากทั่วไปค่ะ และเราใช้โปรตีนจากพืชทำให้ทุกคนเข้าใจว่าแบบเอ้ย เราสามารถได้โปรตีนจากพืชก็ถูกหลัก food combination และย่อยง่ายด้วยนะคะ มีเสริมเทมเป้พริกไทยดำค่ะ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากเกริกค่ะ สอนทำเมนูขนมไม่พึ่งเตาอบใส่บีทรูทด้วยนะ ชานมไข่มุก โดยให้เห็นการทำนมแบบ ง่ายๆเองเลยค่ะ แถมดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ ทุกคนทานกันอย่างอร่อยทุกเมนูเลยนะคะ บุตรอยากให้ทุกคนรู้ค่ะว่าอาหารสุขภาพก็อร่อยได้ และปิดท้ายก็เป็น challenge ยี่สิบเอ็ด วันค่ะ ในการตัดอาหารแพ้แฝงและปรับพฤติกรรมเพื่อสุขภาพค่ะ และเน้นให้ทุกคนทำเพื่อสุขภาพรูปร่างที่ดีจะตามมาเองค่ะ ขอบคุณพี่ตั้งหยงนะคะ ที่ให้ความไว้ใจและให้บุตรมาสอนช่วยเหลือทุกคนนะคะ รอบหน้าจะ advance ขึ้นนะคะ สนุกสนานแน่นอนค่ะ บุตรมีเมนูและมีไอเดียเยอะแยะไปหมดเลยในการดูแลสุขภาพนะคะ อยากสุขภาพดีรูปร่างดีแบบยั่งยืนแน่นอนค่ะ มาดูแลสุขภาพกันนะคะ เราจะสวยจากภายในความมั่นใจความเติมเต็มและความสุข ก็จะอยู่ที่ตัวเราค่ะ เรามาทำเพื่อตัวเราและคนที่เรารักกันนะคะ สนใจเวิร์กช็อปสุขภาพอาหารเป็นยา ติดต่องานสอนหรือสนใจเรียน ทักไลน์มาได้เลยค่ะ ติดตามความรู้ดีๆ เรื่องสุขภาพกด subscribe Healthy Living by Bud นะคะ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย